International Coastal Cleanup 2015 วันอนุรักษ์ชายฝั่งสากล ครั้งที่ 13 สืบเนื่องจากสภาพแวดล้อมชายฝั่งทะเลในปัจจุบันได้เกิดปัญหาขยะและสูญเสียความสมดุลไปมาก ทำให้เกิดแนวทางในการรณรงค์เพื่อพิทักษ์ชายฝั่งทะเล และได้กำหนดให้วันเสาร์ที่ 3 ของเดือนกันยายนของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์ชายฝั่งสากล โดยอาสาสมัครจำนวนหลายแสนคนจาก100กว่าประเทศทั่วโลก พร้อมใจกันร่วมทำความสะอาด เก็บขยะทั่วชายหาด ทะเลสาบ มหาสมุทร ทั้งบนบกและใต้น้ำ เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการรักษาทะเลและมหาสมุทรอันเป็นทรัพยากรของมนุษยชาติ ซึ่งถือว่าโครงการนี้เป็นกิจกรรมด้านการดูแลทรัพยากรทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยได้ร่วมกับกลุ่มบริษัทในนิคมอุตสาหกรรม พื้นที่มาบตาพุดและบ้านฉาง และการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมเนื่องในวันอนุรักษ์ชายฝั่งสากล รณรงค์ทำความสะอาดชายฝั่งทะเลต่อเนื่องเป็นปีที่ 13 แล้ว โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเพื่อให้ประชาชน เยาวชน และผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ได้ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมของระบบนิเวศชายฝั่ง สร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาดบริเวณชายฝั่งทะเลในพื้นที่จังหวัดระยอง ในปีนี้กิจกรรมวันอนุรักษ์ชายฝั่งสากล ตรงกับวันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2558 มีพนักงานดาวอาสา ครอบครัว และพันธมิตรของบริษัทเข้าร่วมกิจกรรมนี้ประมาณ 600 คน คิดเป็น 1 ใน 4 จากจำนวนอาสาสมัครในปีนี้ทั้งหมด 2,459 คนจาก 26 องค์กร ได้มีการทำความสะอาดชายหาดในจังหวัดระยอง ได้แก่ หาดแม่รำพึง ตั้งแต่ลานหินขาวจนถึงก้นอ่าว ระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตร และบริเวณหาดน้ำริน หาดพยูน ระยะทางประมาณ 3.5 กิโลเมตร รวมระยะทางทั้งสิ้น 11.5 กิโลเมตร โดยสามารถเก็บขยะได้ทั้งหมดกว่า 100,000 ชิ้น รวมน้ำหนักทั้งสิ้นประมาณ 11,500 กิโลกรัม ซึ่งจะมีการนำข้อมูลปริมาณ และประเภทขยะที่เกิดขึ้น ส่งไปยังองค์กรอนุรักษ์ท้องทะเล Ocean Conservancy ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อนำมารวบรวมวิเคราะห์เป็นข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญ ในการออกกฎหมายใหม่ และหาแนวทางรณรงค์เพื่อป้องกันการทิ้งขยะลงสู่ทะเลและชายฝั่งต่อไป
แสดงว่าทุกคนเนี่ยเริ่มตระหนักในการที่เห็นความสำคัญของการในการดูแลสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะชายหาดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วต้องขอบคุณครับหน่วยงานต่างๆ เป็นการรวมบูรณาการทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ท้องถิ่นต่อจนพี่น้องโรงเรียนต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญในการที่เราดูแลสิ่งแวดล้อมได้ดี และเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างจริงจัง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ และอยากให้ทำอย่างเนี้ย ตลอดไปแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องและเป็นประจำทุกวันด้วยครับ
นอกจากกิจกรรมเก็บขยะบริเวณชายหาดแล้ว กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย ยังได้จัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการรีไซเคิลขยะ ซุ้มคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับขยะจากโครงการ English Kids Fun เพลินอังกฤษกับพี่ๆดาว ซุ้มผลิตภัณฑ์รีไซเคิลจากแผ่นไวนิลจากชุมชนบ้านพลง นอกจากนี้ยังจัดบริการอาหารรสอร่อยจากชุมชนบ้านฉาง พร้อมกิจกรรมบันเทิงจากน้องๆเยาวชนนักดนตรี จากโรงเรียนวัดบ้านฉาง และโรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา
กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยรู้สึกภูมิใจมากค่ะที่เราได้มีส่วนร่วมในการริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาเมื่อ 13 ปีที่แล้ว แล้วก็ในวันแรกๆนั้นเนี่ยมีเพียงไม่กี่บริษัทที่ได้เป็นพันธมิตรร่วมกัน แต่วันนี้เนี่ยมีถึง 26 องค์กร ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็เพื่อนร่วมอุตสาหกรรม มาร่วมเป็นกำลังสำคัญในการ อนุรักษ์ธรรมชาติ แล้วก็มาร่วมงาน ICC Day ของเราค่ะ ก็อันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่กลุ่มบริษัทดาวเนี่ยมุ่งมั่นว่าเราจะต้องทำเพื่อให้เกิดจิตสำนึก การรณรงค์ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันกับชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ หวังว่าในปีต่อๆไปเราจะได้พันธมิตรเพิ่มขึ้น แล้วก็ชุมชนก็จะมาร่วมมือกับเรา ร่วมแรงร่วมใจกันอนุรักษ์บ้านของเรากันนะคะ ขอบคุณค่ะ
การเก็บขยะในวันอนุรักษ์ชายฝั่งสากล สอดคล้องกับการดำเนินงานภายใต้ปณิธานการพิทักษ์โลกของดาว ทั้งนี้เพื่อให้โลกมีความปลอดภัย ไร้มลพิษและมีสิ่งแวดล้อมที่ดี กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย คาดหวังว่ากิจกรรมดังกล่าวจะเกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมในจังหวัดระยอง รวมทั้งยังช่วยสร้างจิตสำนึกให้แก่คนในท้องถิ่น นักท่องเที่ยว และผู้ประกอบการในพื้นที่ให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด และอนุรักษ์ชายฝั่งทะเล ให้สมบูรณ์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองแบบยั่งยืนต่อไป
ตอนนี้ปัญหาของขยะเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นปัญหาหนักของโลกเลย พี่มีโอกาสได้ร่วมงานกับบริษัทดาวทุกปี ก็ ขอบคุณบริษัทดาวที่ ดูแลและช่วยเหลือ ชุมชนให้ดีขึ้นนะคะ
ให้ทิ้งให้น้อยลงค่ะ เพราะชายหาดก็เป็นสิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่งค่ะ เพราะถ้าเกิดทิ้งไปมากๆ อาจจะทำให้เกิดภัยธรรมชาติบางอย่างได้ค่ะ ขอเชิญชวนให้เพื่อนๆและ ผู้ใหญ่คนอื่นๆนะคะ ที่ชอบทิ้งขยะให้มาทำกิจกรรมการเก็บขยะแบบนี้ค่ะ